สวัสดีค่ะ ทูค่ะ มาพบกับช่อง Double Two วันนี้ทูพาทุกคนมางานสวนปาล์มฟาร์มนกนะ ก็คือเป็นงานที่ทูเคยโปรโมทไปแล้ว คือวันนี้เป็นงานจริงแต่ว่าทูจะมาถ่ายเบื้องหลังของยูทูบเบอร์ทั้ง 4 คนให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็คือวันงานเนี่ยจะจัดทั้งหมด 2 วันนะ วันที่ยูทูบเบอร์ทั้ง 4 ท่านมาก็คือวันที่ 12 กับ 13 ธันวาคมนะ สิ่งแรกเลยที่ทูจะแนะนำให้ดูเวที มันคือเวทีการประกวดแล้วก็เวทีที่ยูทูบเบอร์ทั้ง 4 คนจะขึ้นไปพูดนะ เดี๋ยวยังไงทูจะให้ตากล้องอะถ่ายด้วย นี่เป็นเวทีแบบว่ามีเดินแฟชั่นโชว์ก็น่าจะตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ทุกคนจะเป็นโต๊ะกรรมการให้คะแนนก็มียูทูบเบอร์แล้วก็มีคุณหมอนะ ที่มาให้เป็นกรรมการด้วยนี่นะคะแล้วเราก็มาอยู่กับมินนี่นะคะโหอะไรเนี่ย
ค่ะ มากับนกมาทั้งขอนไม้เลย
อันนี้นกอะไรฮะ
อันนี้นกกระแต้ว
นกกระแตว
อันนี้เป็นกระต้วง ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นึกไม่ทันโอ้โดนต้นไม้เหรอคะโดนต้นไม้ขอโทษขอโทษค่ะโดนต้นไม้
ทำลายร่างกายทุกคน
นี่อยากบอกพี่ทู
ไม่ใช่มันทิ่ม
มันจะบอกว่าอันเนี้ยนกเรามีไฟด้วยนะ
ไหน
พี่ทูลองกดไฟมีหน่อยข้างหลังใช่
จริงเหรอ โอ้
น่ารักไหมอ่ะ
เข้าธีมเข้าธีม
ใช่ป่ะมันมีไฟสวยงามแต่ขออนุญาตปิดให้มินนิดนึงค่ะเดี๋ยวแบตหมด
เฮ้ย น่ารักอ่ะ เฮ้ยน่ารักน่ารักคือเรามาถ่ายเบื้องหลังว่าภายในงานมีอะไร
ค่ะ อ๋อภายในงานก็ถ้าด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีเก้าอี้ด้วยเนาะ โอ้โห
ตลอดเลยอ่ะ
มินก็อยากจะเอาออกนะ
โอเค
พี่ทู
ไม่ใช่มันทิ่มนี่
เราอย่างเงี้ยพี่ทูเถอะไปข้างหลังหน่อยเถอะไปข้างหลังอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่ะ
ด้านหลังนะคะก็จะมีเก้าอี้นะคะตอนนี้ก็
มีเก้าอี้
เบื้องหลังการถ่ายทำ
เบื้องหลังแล้วก็มีเวทีพี่แนะนำน้องๆพี่ๆเพื่อนๆไปแล้วว่าข้างหลังมีเวทีก็คือไว้ประกวด
ใช่เมื่อกี้คุยกันบอกว่าถ้าสมมติว่ามีใครแบบขึ้นไปเต้นขึ้นไปแสดงความสามารถอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกใจกรรมการก็จะได้รับรางวัลกันไปเลย
ได้รับรางวัลเลยนะจ๊ะ
ดูหน้ากรรมการของสองคนสิ
คือจะบอกว่างานนี้ใครไม่มาพลาดจริงๆเพราะว่ารางวัลเราเยอะมาก
คือเนี่ยมินอยากจะบอกว่างานเนี้ยคือเราอะทั้งหมด4ช่องอะรวมตัวกันแล้วก็สร้างขึ้นมาเลยนะทุกคนสร้างกิจกรรมกติกาขึ้นมาเองเลยนะมินกับพี่ทูอะไรเงี้ยแล้วก็น้องเปรมอาเซียตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นงานแรกของพวกเรานะคะที่จัดทำอย่างเงี้ยขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูน้องเปรม
ได้
นี่นะฮะสวัสดีครับช่อง
ค่ะ
ผมเปรม Living Room นะครับ
<laughs>
ก็วันนี้รู้สึกว่าได้เป็นเกียรติมาก นี่คือเตรียมมุกมาเล่นเยอะเลยนะ
โอ้โห
เอาแบบให้ขำเลย เนี่ยแล้วข้างหลังเนี่ยโอ้โหผมดูนะ คนเนี่ยแบบดูดิ มากันเต็มเลยนะ
เพียบเลยไม่มีที่นั่งเลยอ่ะยืนกันลืมเลย
ใช่คือแบบไม่ได้มาดูงานเรานะ มาซื้อเนี่ยลูกชิ้นอยู่ข้างหลังเนี่ยดู
เพราะว่าข้างหลัง ตรงนี้มีขายอาหารด้วยเนาะเปรมเนาะมาแต่ว่าครั้งนี้เราซ้อมมาแบบฟิตพร้อมมากเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ก็แอบอ่านสคริปต์มานะแต่ว่าไม่ใช้สคริปต์ดีกว่า
นี่เหมือนกันเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าเปรมกับพี่ทูจะรอดหรือไม่นะคะ
ติดตามดูครับ
โอเคทุกคนคนสุดท้ายนี่คืออาสีดูดิทุกคนคือแบบว่ามีความเครียดมากแค่ไหนดูในการแบบท่องสคริปต์สิไหวเปล่าไหวเปล่าน้อง
โอ้ยตอนนี้ใจตื่นเต้นมากเลยนะครับผมโอ้โห
จดจริงนะทุกคนมีสคริปต์จริงนะเนี่ย
นี่คือ เดี๋ยวผมจะไปอ่านบนเวทีให้เพื่อนๆฟังนะ <laughs> เรียกว่าอ่านได้ไหม
อย่าอ่านดิ
อย่าอ่าน
เราต้องแบบพูดด้วยความเข้าใจของเราเองเลยแหมบอกน้องได้อะตัวเองเดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าตัวเองจะรอดหรือเปล่า
พูดไม่ชัดไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ทู
ไม่ต้องซีเรียสมันคือเอกลักษณ์
ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conductor เฮ้ย
เฮ้ย character
character พามโอเคทุกคนอาสีพร้อมเนาะ
พร้อมมากครับผมเต็มร้อย
เพราะว่าเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาที่เราจะขึ้นไปพูดแล้วนะฮะโอเคนะ
โอ้โหพี่ทูพร้อมไหมครับ
คนสุดท้ายอ่ะคิดว่าน่าจะพร้อมให้น้องๆพูดก่อนคือคนสุดท้ายทุกอาจจะแบบออกแนวฮาๆไปเดี๋ยวติดตามแล้วกัน
<laughs> ได้เลยครับผมติดตามนะครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเรา4คนด้วยนะอันนี้เป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยทุกคนก็จะเป็นน้องพิธีกรของเรานั่นเองคือน้องนุชนะตามมาเลยกำลังง่วนกับเครื่องเสียงอยู่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
เตรียมหน้าที่เป็นไง
ก็วันนี้ก็เต็มร้อยค่ะเกินร้อย
เกินร้อยเหรอเดี๋ยว
ใช่
จะดูนะว่าเกินร้อยเป็นยังไงอันนี้คือเตรียมเครื่องเสียงอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งทุกอย่างอาจจะวิ่งเปิดไมค์เสร็จปุ๊บ
เทสไมค์
<laughs> วิ่งขึ้นไปพูดด้วย
เปิดเพลงเองพูดเองฮะ
ใช่ค่ะทุกๆอย่างเดี๋ยวจะเชิญผู้เข้าประกวดขึ้นด้วย
เขาจ้างมาเท่าไหร่เนี่ย
นับไม่ถ้วนเลยอ่ะทำใจลำบากเลยอะกับการแบบว่ามาทำงานเนี้ยกลัวใช้เงินไม่หมด
โอ้โห โอ้โหแสดงว่าจ้างหลายล้าน
มีร้านเดียว
พิธีกรก็สำคัญนะทุกคนในงานคือถ้าไม่ได้น้องนุชเนี่ยก็คงแบบแย่เหมือนกันเนาะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวทูจะพามาดูภายในงานที่เราจัดเนี่ยมีพวกของขายเต็มไปหมดเลยนี่นะฮะมีครีมมี สบู่
สบู่โปรโมชั่น1แถม1นะคะอันนี้50
อ๋อ1แถม1อันนี้คืออะไรนะคะมังคุดและนี่คือ อ๋อผลิตจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยถูกไหมคะอ้าวโอท็อปด้วยขอบคุณค่ะในส่วนต่อไปทุกคนจะเป็นเกี่ยวกับสมุนไพรนวดเหรอคะเป็นพวกแบบนิ้วล็อกไมเกรนมือเท้าชาอะไรพวกนี้กลิ่นเขาจะแบบว่าเป็นมิ้นท์หน่อยแบบเย็นๆสบายๆนะทุกคน
ไทย
โอเคขอบคุณนะคะ
นะครับขอบคุณนะครับ
และลำดับต่อไปนะทุกคนก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับเครื่องเงินมีแบบพวกเครื่องเงินด้วยนี่สวยงามนะคะจริงๆแล้วทูอ่ะเป็นคนชอบแบบชอบเกี่ยวกับเงินนะเนี่ยทุกอย่างเลยอ c เซสซอรี่ทูเป็นเงินหมดเลยนะทูชอบมากๆมาจากเชียงใหม่เลย โอ้โหระดับ 5 ดาวนะทุกคนชอบชอบชอบเดี๋ยวไว้หลังจากจบงานแล้วเดี๋ยวแอบมาดูดีกว่าแล้วก็ต่อไปจะเป็นของกินนะทุกคนเนื่องจากว่าตอนนี้อากาศมันร้อนมากๆก็แวะมากินไอติมได้นะ ไอติมผัดก็มีนะทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงทูแนะนำคร่าวๆนี้นะก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวทูขอตัวเตรียมขึ้นเวทีแล้วนะเดี๋ยวเจอกันบนเวทีจ้า
ยูทูบเบอร์ทั้ง 4 ช่องนะคะ มาให้กับทุกๆท่านได้ใกล้ชิดแน่นอนทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะได้พบกับความรู้ดีๆกับทั้ง 4 ช่องเลย
ทุกคนคือตอนนี้ทูตื่นเต้นมากใกล้ขึ้นเวทีแล้วเพราะว่ามินลงแล้วนะ
โอเคค่ะสำหรับช่องสุดท้ายแล้ว
ตื่นเต้น
ใครรู้บ้างว่าช่องอะไร
โอเค
Double2 ไม่มาบอกแล้ว ช่องนี้เขาปวดเข่าเดินไม่ไหว
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่ทู Double2 เลยค่ะ
สวัสดีครับผมปกติแต่อยู่แต่หน้ากล้องเสียงสั่นไหมตื่นเต้นนะขอเสียงตบมืออีกทีนึงครับ สำคัญที่สุดนะคะทูจะเน้นสำคัญที่สุดคือการฝึกดิ่งก็คือยืนอยู่ที่สูง ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะจะตื่นเต้นไปบ้างขอบคุณนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ทู Double2 ของเราค่ะ
เอาละค่ะหลังจากที่ทูขึ้นไป
ร่วมประกวดด้วย
พูดนะอาจจะแบบเขินๆเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วเติมพลังแล้วนะคะก็คือต่อไปจะเป็นการเดินแบบนะแล้วก็มีการประกวดอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายเบื้องหลังการประกวดเพราะว่าทูมินเปรมอาสีแล้วก็คุณหมอวีนะคะเป็นกรรมการที่นี่ด้วยก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะของรางวัลคือนี่กระเป๋ามีกระเป๋านะคะกระเป๋าน่ารักมากซึ่งทูอยากได้เองนะคะแต่อันนี้เป็นของสวนปาฟาร์มนกนะคะแต่ว่าเป็นแบรนด์ของ
เขามีแรงเถอะ ของรางวัลด้วยนะ ไม่เป็นไรค่ะแค่โชว์ความน่ารักเฉยๆ กระเป๋านี้ที่มี อีกหนึ่งคนนะคะที่เข้าประกวดแต่ว่า ไม่ได้เข้าไปสัมภาษณ์เลย
Bird Yard Channel
ยุ่งกับการเดี๋ยวแอบไปดูตรงนี้หน่อย
ก็คือใครที่ประกวดก็คือได้ของรางวัลแน่นอนมีของกลับบ้านไปติดไม้ติดมือ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวทูจะพาไปดูผู้ประกวดเบื้องหลังก่อนยังไม่ได้ขึ้นนะปะไปดูกันนี่ทุกคนผู้เข้าประกวดเต็งหนึ่งแต่ดูแบบว่าน้องเริ่มแบบจะหลับเลย
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
กิฟเพนค่ะ
กีเพนจำได้ไหมทุกคนกีเพนตัวนี้แหละที่เขาหลุดกลางเขาสุพรรณนะฮะส่งเขาประกวดใช่ไหม
ค่ะ
ใครประกวดนกหรือคน
ทั้งคู่ค่ะ
ทั้งคู่ตัวเต็งตัวเต็งดูชุดคุณแม่คุณแม่แบบว่าได้ใจกรรมการไปแล้วนะฮะอันนี้ประกวดไหมตัวเนี้ยไม่ได้ประกวด
ใช่ เอามาโชว์เฉย
เอามาโชว์เฉยนกไม่ต้องขึ้นเอาเจ้าของนกขึ้นแทนได้ไหม
ๆ ไม่ได้
โถอยากให้ประกวดนะเนี่ยดูดิขาวแบบธีมขาวมาเลยอันนี้กี่เดือนแล้ว
อันนี้ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ใช่
โอ้น้องยังเด็กอยู่เลย
สโนมองกล้องเร็ว
โอเคทุกคนนี่คือของแม่ตูนนะเขาแบบมาช่วยแบบว่าสนับสนุนนะเอามาแจกเด็กๆเยอะมากอ่ะเยอะมาก
ใช่ เยอะมากเยอะมากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณแม่ตูนด้วยเนาะขอบคุณนะคะบ้านนกแสนดีนะคะ
ใช่ บ้านนกแสนดีฮะชื่อนกบ้านนกแสนดีทุกคน
ค่ะ แต่ว่าจริงๆมินอยากกินเองนะ
น่าอร่อยเนาะคนก็กินได้มั้ง
แม่ตูนทำทีไรนะกลิ่นหอมมาก
ใช่หอมมาก
แต่ทุกครั้งนะคะบางอันเนี่ยมินลองกัดแล้วนะฟันแตก <laughs> นกชอบค่ะแต่ว่าคนไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาไปเนี่ยอย่ากินเองนะคะให้นกนะคะ
แต่ว่านกชอบ ใช่ ชิมได้ชิมได้ลองดูโอเคเดี๋ยวเราจะเอาของพวกนี้ไปแจกเนาะที่คนในงานที่มาเนาะไป ก็เริ่มประกวดแล้วนะก็คือจะมีกรรมการอันนี้นะคะ
น้องเอพิลนะคะ เป็นนกแก้วสายพันธุ์ Black Head Kite ค่ะ ความสามารถพิเศษที่หลากหลายเต้นได้ร้องได้นะคะ
ผู้เข้าประกวดทั้งหมด 10 ท่านนะคะ 10 ท่านของเรานั้นจะเป็นใครนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้เป็นที่หนักใจของคณะกรรมการมากๆเลยค่ะผู้ที่ได้รางวัลอันดับหนึ่งของเรานั่นก็คือ น้องกิฟท่านค่ะ
ใครประกวดนกหรือคน
ทั้งคู่ค่ะ
<laughs> ทั้งคู่
เดินมาด้านหน้าได้เลยค่ะ
โอเคทุกคนวันนี้ก็เสร็จกิจกรรมหมดแล้ว เหนื่อยมากเลยร้อนทุกคนร้อนก็เลยแบบว่าออกแนวเหนื่อยๆนิดนึงเดี๋ยวตอนเย็นทูจะมีปล่อยเตาะแตะอั่งเปามีหยกนาปังนะคะปล่อยบินอิสระกับกลุ่มเพื่อนๆที่เขามานอนค้างที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทูจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูละกันแต่ว่ายังไงแล้วพรุ่งนี้ทูก็จะถ่ายอีกมีการปล่อยบินอิสระแบบคนเยอะมากก็ติดตามกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่ปล่อยนกบินอิสระแล้วนะคะโอ๊ยโอ๊ยไปไปไปนะไปนะฮะอ่ะขึ้นคอนขึ้นคอนลูกขึ้นคอน แล้วเราจะปล่อยนกเรานะฮะมาพร้อมไหมฮะทุกคนพร้อมไหมฮะพร้อมแล้วนะ1 2 3ไป เป้าอ่างเป้า มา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 เป้ามาเร็วเป้ามาอ่างเป้ามาลงมา โอเค 1 2 3ไป เป้ามา เป้ามา
มาไวมาอ้าวเฮ้ยผิดแล้วผิดแล้วผิดเจ้าของกันหมดเลย
โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะแต่ว่าพรุ่งนี้ทูจะมาถ่ายตอนที่ปล่อยบินอิสระพร้อมกันเนาะคอยเก็บภาพสวยๆมาให้ดูโอเคเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะที่ทูแล้วก็ยูทูบเบอร์อีก3ท่านก็คือขึ้นไปพูดบนเวทีแล้วก็ตอนเย็นจะมีการปล่อยบินอิสระนะก็เดี๋ยวเจอกันตอนปล่อยบินเลยละกันเร็วอย่าให้พี่ขายหน้าแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้บินดีใช่ไหม
อย่างนี้นะคะก็คือเริ่มฝึกเขาแบบนี้นะคะ call back แบบนี้ไปเรื่อยๆ
อันนี้เป็นวิธีการฝึกเบื้องต้นเริ่มจากระยะสั้นก่อนแล้วค่อยขยับมาระยะไกลขึ้น
และอันดับต่อไปอันนี้ท่านี้เป็นท่าที่สำคัญที่สุดในการฝึกปล่อยนกบินอิสระนะคะอันนี้ถูกย้ำมากๆเลยคือการดีด
ตึ๊ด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  dolly ขึ้นไปนะครับ dolly ขึ้นไป สูงจังเลยแม่เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ
ประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็ย่อลงไปข้างล่างนะคะแล้วแตะมา
ดูค่ะ ก้มต่ำ อยู่ตรงนี้สูงชอบแต่เขาโปรกับการแบบฝึกอะไรแบบนี้แล้วแต่ทีนี้มันอยู่ที่สิ่งเร้าอย่างที่พี่แดงบอกเพราะคนเยอะด้วยมีเสียงลำโพงเสียงเพลงอีกต่างหากนะคะ
คือไอ้ call back แบบนี้มันธรรมดามากค่ะเราสามารถฝึกยังไงก็ได้แต่ว่าการฝึกจริงนี่คือสำคัญที่สุดแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้คือถึงเวลาที่เราปล่อยนกบินอิสระกันแล้วนะเดี๋ยวทูให้ตากล้องเนี่ยเก็บภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนดูนะคะ ยอสุดยอด แล้วก็ถึงวาระสุดท้ายของเราแล้วนั่นก็คือ ฟ้าใกล้มืดแล้วนะทุกคนก็ทูขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ทูด้วยนะคะไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้ว
ボボカンタフィヤラカニボキククピゲタンアイピセククサバティバクラハリエバセユクピシラエイメタセランキエ。